วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healjit Tarot by Hill นะคะ วันนี้ฮิวจะพาคุณมาเช็คดวงรายเดือนของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนว่าจะมีเรื่องเด่นเรื่องปังหรือเรื่องอะไรที่ควรระวังกันบ้างนะคะคำทำนายเป็นคำทำนายโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงเนาะ ถ้าเรื่องไหนดีนำไปใช้เป็นกำลังใจในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเรื่องไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคฮิวยินดีที่จะให้คุณรับชมแบบปล่อยผ่านได้นะคะ ส่วนเรื่องไหนที่สามารถนำไปปรับได้ก็ลองเอาไปปรับดูไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ถ้ามันทำให้ชีวิตดีขึ้นได้อันนี้ฮิวแนะนำเลยนะคะ พร้อมแล้วเราไปรับชมและรับฟังคำทำนายกันเลยค่ะ เรามาเช็คพลังงานกันก่อนดีกว่าค่ะว่า ชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายน ช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่ขึ้นในเรื่องของ Four of Wands Ace of Cups The Tower High Priestess แล้วก็ The Magician นะ ฮิวรู้สึกว่าพลังงานของคุณชาวราศีกันย์เป็นในเรื่องของการพักผ่อน อะไรบางอย่างที่เข้ามาตอนนี้มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่เหมือนแบบเหมือน The Tower เนาะที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวให้คุณได้รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการเริ่มต้น การทำอะไรบางอย่างที่มาแบบกระทันแบบกระชั้นชิดจนบางครั้งบางทีคุณอาจจะตั้งตัวไม่ทัน แต่ทีนี้ด้วยความสามารถของคุณขึ้นไพ่ของ The Magician เนาะมีการในเรื่องของการจับปากกาจับพู่กันด้วย และ High Priestess เป็นเหมือนการบ่งบอกว่าตัวคุณสัญชาตญาณของคุณ หรือความสามารถของคุณจะเข้ามาช่วยเหลือและนำพาให้คุณผ่านในเรื่องราวของตรงนี้เข้าไปได้ Ace of Cups มันเป็นการเริ่มต้นก็จริงแต่มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นแบบสมมุติบางคนอยู่ที่นี่ต้องย้ายที่อยู่ใหม่ บางคนทำงานที่นี่ต้องอาจจะต้องย้ายไปทำงานที่บริษัทใหม่ แต่โดยรวมแล้วทุกอย่างมันใช้ในเรื่องของการเป็นตัวของคุณเข้ามาช่วยเหลือ ทุกสิ่งทุกอย่างได้เช่นกัน อะไรบางอย่างที่มันเข้ามามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีในชีวิต มันอาจจะทำให้คุณน่ะได้กลับมาอยู่ในจุดโฟกัสของตัวเองด้วยขึ้นในเรื่องของ Four of Wands เนาะมีการนั่งทำสมาธิ แต่ไพ่ขึ้นในเรื่องของความหมายของการว่าพัก บางทีคุณอาจจะหยุดพักอยู่ แต่ The Tower ขึ้นมามันเลยทำให้คุณจะต้องเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้เช่นกัน จุดนี้เองมาเลยทำให้ยูรู้สึกว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเรื่องเด่นเรื่องปังหรือเรื่องอะไรที่ควรระวังของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกาเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะบอกเลยว่าพลังงานช่วงนี้ของชาวราศีกันย์ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน เรื่องเด่นของคุณฮิวบอกเลยว่าเป็นในเรื่องของความสามารถ การพัฒนาทักษะการพูดคุยรวมไปถึงการเจรจา และยังมีอะไรบางอย่างที่เรียกว่าเหมือนคุณเป็นคนที่ซุ่มเงียบอะจุดนี้เองที่มันจะทำให้คุณนะสามารถพัฒนาไปอยู่ในจุดที่คุณต้องการได้เช่นกันนะคะ อันนี้คือจุดเด่น แต่ถามว่าจุดที่ควรระวังมีไหมบอกเลยค่ะว่ามีเช่นกัน บางครั้งบางทีคุณอาจจะอยู่ในช่วงของอาการที่มันขึ้นในเรื่อง The Devil เนาะอาจจะมีช่วงของการที่แบบลุ่มหลงหรือมัวเมาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่อะมันเป็นการทำที่คุณทุ่มเทมากๆ ฝนอาจจะตกนิดนึงนะคะ อาจจะได้ยินเสียงแบบเป็นเอฟเฟกต์น่ารักน่ารักเข้าไปเบาๆ เช่นกันนะคะ มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโฟกัสจุดนี้จุดเดียวจนลืมอะไรหลายๆอย่างรอบตัวที่คุณกำลังจะทำอยู่เนาะบางอย่างคุณอาจจะตัดสินใจอะไรไม่ได้ ให้แนะนำเลยว่าให้คุณได้ลองเปิดใจหรือว่าลองปรึกษาคนรอบข้างดูบ้าง อย่ารู้สึกว่าอยู่กับตัวเองคนเดียวนานๆ หรือว่าคิดในเรื่องของปัญหานี้นานๆนะคะ ขึ้นไพ่ในเรื่องของ Five of Cups เข้ามาเนาะ จริงๆอ่ะพื้นเพคุณอย่างที่ฮิวบอกเลยคุณเป็นคนมีความสามารถไพ่ The Magician นี่เด่นขึ้นมามากเลยค่ะ แต่ทีนี้มาติดอยู่ในเรื่องของ Two of Swords เนาะมันอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ยังมีการลังเลอยู่ไพ่บอกว่าให้คุณคิดให้ดีให้คุณลองทบทวนทุกอย่างให้ดีแล้วตัดสินใจโดยที่ไม่ต้องลังเลไม่ต้องเสียดายนะคะเพราะขึ้นในเรื่องของ Seven of Swords คุณอาจจะมีการเสียดายกับสิ่งที่คุณไม่ได้เลือกแต่คุณเลือกมาแล้วอะมันดีสำหรับคุณเสมอค่ะ เพียงแค่บางอย่างถ้ามันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไพ่ก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรแย่ไปกว่านั้น คุณแค่ต้องใช้ระยะเวลาในการใช้หรือว่าในการอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เรื่องการงานการเงินของคุณชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรื่องการเงินก่อนเนาะ เรื่องการเงินขึ้นในเรื่องของ Five of Pentacles ขึ้นในเรื่องของ Justice ขึ้นในเรื่องของ Ten of Cups และขึ้นในเรื่อง High Priestess เรื่องการเงินของคุณช่วงนี้ฮิวบอกเลยค่ะ ว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเรื่องของการเงินให้ดีให้มันละเอียดรอบคอบ คุณอาจจะมีเรื่องของการค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของคนรักหรืออะไรก็ตามเข้ามาตรงเนี้ยไพ่ก็บอกว่าอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาฮิวเข้าใจนะมันเป็นจุดจำเป็นจริง ๆ แต่บางอย่างถ้าคุณสามารถที่จะลดมันได้หรืออะไรมันได้ ก็อาจจะต้องมีการลดบ้างไพ่บอกว่าคุณเองคุณอาจจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเป็นเรื่องของโชคลาภบางสิ่งบางอย่างที่ฮิวเห็นไพ่อาจจะไม่มีโชคลาภขึ้นมาค่ะแต่ฮิวเห็นในเรื่องของ High Priestess การเป็นผู้หญิงในดีมีร้ายในร้ายมีดีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเสียไปคุณอาจจะได้อะไรเข้ามาทดแทนก็ได้นะคะ เรื่องของ Five of Pentacles บอกในเรื่องการเงินช่วงนี้อาจจะมีการตึงตัวนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วคุณให้จับมือกันให้ร่วมมือกับคนที่คุณอยู่แล้วมันจะผ่านไปได้อย่างดีแน่นอนค่ะ เรื่องการงานของคุณขึ้นในเรื่องของ9ไม้เท้านะคะ ก็คือ Nine of Wands เนาะขึ้นในเรื่องของ Two of Wands ขึ้นในเรื่องของ Ace of Cups และใบสุดท้ายขึ้นในเรื่องของ Ace of Pentacles บอกเลยค่ะว่าไพ่เป็นการบอกว่าการงานของคุณช่วงนี้กำลังจะได้เริ่มต้นขึ้นได้รับสิ่งใหม่ๆ ใครที่ทำงานสองทางเหมือนอย่างมีรายได้เสริมและมีรายได้หลักก็บอกเลยว่า ตัวคุณนั้นคุณจะได้มีจุดเริ่มต้นเล็กๆ คุณอาจจะเป็นจุดที่นำพาคุณไปสู่ชื่อเสียง ไปทำให้คุณได้พัฒนาก้าวหน้าคุณมั่นคงขึ้นได้มากกว่าเดิม เพียงแค่บางทีอาจจะต้องผ่านด่านทดสอบผ่านบททดสอบช่วงนี้ไปให้ได้ก่อน แล้วคุณจะทำมันได้ คุณจะได้รับของรางวัลของคนที่ทุ่มเทกลับมาหาคุณ เรื่องความรักของคุณ ภายในเดือนนี้สำหรับคนที่โสด เอาคนที่โสดก่อนนะ อาจจะมีคู่หรืออาจจะมีใครเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าหากคุณตัดสินใจช้าหรือมีความสับสนลังเล บางครั้งเรื่องความรักก็อาจคุณอาจจะเลือกที่ว่าจะอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ หรือปัญหาต่างๆ มันอาจจะรุมเร้าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวดีกว่า แต่ถ้าคนที่มีคู่ก็ต้องระวังเรื่องของการคุย การเจรจากันสักเล็กน้อย เพราะบางคนมีปัญหาเราไม่ยอมแก้ไขจุดนี้เองที่อาจจะนำไปสู่จุดจบที่มันไม่โอเคก็ได้ แต่ถามว่าจุดจบที่มันไม่โอเคอ่ะมันเป็นยังไง ไปดูกันต่อ ขึ้นในเรื่องของ The Empress ขึ้นในเรื่องของ Seven of Cups ขึ้นในเรื่องของ The Lover นะคะ แล้วก็ขึ้นในเรื่องของ Ace of Wands มันมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ มันมีโอกาสได้กลับมาคุยกลับมาเคลียร์อีกครั้ง เพราะว่าถ้าคุณที่มีคู่ยังรักกันอยู่อะยังไงอะปัญหาจุดนี้มันก็สามารถที่กลับมาคุยได้ แต่ขอแค่ให้เปิดใจคุยกันแค่นั้นเองนะคะ และนี่ก็คือพลังงานของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างฮิวก็อยากจะขออวยพรให้คุณนะคะ ได้พบเจอแต่ความสุขสมหวังในใจปรารถนาทั้งการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ อาจจะมีเสียงฝนเข้ามาเล็กน้อยเนาะเพราะว่าที่บ้านฮิวฝนตกนะสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะฮิวแอบเป็นกิจกรรมเล็กๆเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณให้กับทุกคนด้วย กิจกรรมนี้มีจำนวนจำกัดนิดนึงนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรแอดไลน์ฮิวมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ฮิวเพิ่งเปิด LINE Official ใหม่อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ตอบแน่นอนค่ะ แล้วก็ฝากระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะ ส่วนใครที่แอดมารบกวนบอกฮิวนิดนึงนะคะ ว่าตามมาจากคลิปไหนจะได้ใช้เป็นรหัสดูกันว่าเรามาจากครอบครัวเดียวกัน วันนี้ฮิวก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ